Gssspotted
มาขึ้นปะ
ไม่ขึ้นครับอ๋อมาแล้วพี่ เชี่ยเก่าเป็น pink guy แล้วพี่ เฮียผมต้องซื้อตัวสีเขียวแล้วว่ะ Hello Paint Boy
<laughs> กลับมาเป็น True Form
What are you doing in these woods? <laughs> Yeah.
<laughs>
Hugging face, praying gesture.
เฮ้ยลบ
โอ้ย
อู้ เซียนโพด
ฮึบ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  อู้
ตึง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 
ฮู้
ไม่นะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ยทำไมเสียงเพลงมันเบาลงวะ
อุ๊บ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ทำไมพี่เกมอยู่หน้าผมได้วะเนี่ยไหนนี้
ขึ้นนำขึ้นนำด่านนี้ต้องวิ่งทางขวา
เอาใช่เหรอพี่ทำไมอ่ะ
ทางขวามันจะ เร็วกว่าทางซ้าย
เฮ้ย เชี่ย ทีโอรี่ไม่ใช่แล้วมันคือภาคปฏิบัตินี่หว่า
ใช่เพราะว่าวงกลมวงสุดท้ายมันมีวงเดียวใช่ป่ะแล้วมันหมุนขวาเพราะฉะนั้นถ้าวิ่ง
อันนี้คือรู้จากอันนี้คือรู้จากการปฏิบัตินะพี่
ใช่ถ้าวิ่งมาทางขวามันจะใช้แบบระยะทางวิ่งน้อยกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทางขวาก็จะได้เปรียบนิดนึงแต่ถ้าหลบลูกบอลไม่ได้มันก็จะช้าอยู่ดี
เหี้ยเดือดไป ไม่ฉันจะไปส่งช่วงนี้ฉันเป็นตะคริวบ่อยนะขนาดช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อยนะ
พี่ว่าเดี๋ยวเราต้องเล่นสักด่านหนึ่งเล่นสักรอบหนึ่งอะให้แบบมาลองจับกันอะ
แบบว่า
ให้รู้ว่าการจับมันทำอะไรได้บ้าง
ตึงใช่ไหมพี่
เหมือนแบบแค่มาลองดึงอะเหมือนที่พี่เข้าใจอะถ้าสมมุติเรายืนอยู่เฉยๆแล้วพี่ไปกดจับอะ
ได้พี่
พอพี่กดจับค้างไว้ประมาณ3-4 วิอะ ตัวพี่อะจะผลักตัวเราออกจากกันนึกออกปะคือตัวพี่จะเด้งไปข้างหลังแล้วตัวเราจะเด้งไปข้างหน้า
เชี่ยเอาว่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่าพี่จับเราแล้วเราไม่ได้จับพี่นะแต่ถ้าพี่จับเราแล้วเราจับพี่อะ
ทฤษฎีอินฟอร์ไก
เออแล้วต่างคนต่างไม่ปล่อยมืออะมันก็จะจับกันค้างอยู่อย่างนั้นเว้ย
เฮ้ยตกเลยเฮียพี่ทฤษฎีอินฟอร์ไกกูตกแต่แรกเลย ว้าว
น้ำโด่งมาแล้วครับน้ำโด่งมาแล้วครับน้ำโด่งมาแล้วครับ
เชี่ย แย่แล้วพี่อึ๊บ แย่แล้วพี่ผมอยู่โคตรไกลเลยอะ
ไม่ต้องกลัวนะด่านนี้เล่นใจเย็นยังไงก็ผ่าน
เฮ้ยไอเชี่ยตกได้ไงวะมันปกติมันไม่ได้ตกอย่างนี้นี่ ไอเชี่ย เฮ้ยปกติผมก็โดดอย่างนี้ตลอดนะทำไมมัน ถึงได้ตกวะ เชี่ยอ่อนแอลง
เฮ้ยชิต โอ้ยอดเป็นที่หนึ่งเลย อุตส่าห์นำมาโดยตลอด เดี๋ยวนะ น้องๆครับน้องๆครับมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนครับน้องๆ
เฮ้ย แย่แล้วพี่
ไหนต้องรีบแล้วนะครับไหน
เชี่ยผมกำลังจะแตกพี่จ๋า
เวลาจะหมดแล้วครับเชฟ
อู้ เชี่ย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 ทันอยู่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  ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ฮึบ
โอ้โหตะกี้น่าจะต้องเป็นอันดับหนึ่งแล้วอะ
ว้ายอย่านาดี เฮีย
<laughs> ไหนอยู่ไหนวะ
อย่าแล้วอย่าแล้วพี่ผมอยู่ไกลโคตรเลย
โอ้เห็นตัวใดแล้วโอ้โหมา12 คนยังทันอยู่ นะกดหาตัวก่อน
ทันละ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  ฮุบ
ลวงเปล่าลวงเปล่า
ฮู ฮู ฮู
<laughs>
อา
เฮ้ยทันว่ะ
เชีย เกือบแล้วไอ้เบรด
<laughs>
อย่างหลอน
อันนี้คือไนท์เพิ่งเคยได้มงเดียวมงนั้นแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยฮะ
ไม่ได้แบบก็เล่นเล่นเล่นบ้างพี่แต่ก็เล่นน้อยอ่ะก็คือเล่นตอนช่วงเวลาที่เล่นกับพี่ซะส่วนใหญ่แล้วก็เล่นตอนที่รอพี่กับไอ้แทน
อ่า
เล่นไอ้เฮียปลูกผักกันอ่ะผมก็เล่นประมาณ3ตามั้งก็ไม่ได้เหมือนกันพี่
อ่า โอ้
ไอ้ด่านพวกเฮียนี่คือแบบไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีพวกเฮียเยอะพี่แบบยืนแล้วค่อยรอกระโดดอ่ะ
เออ
ไอ้เฮีย
เรากระโดดตอนเลขศูนย์
ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจชิบหายเลย
<laughs> โอเค
เอ้ยเนี่ยพี่ลองดึงกันตรงนี้หน่อยพี่
เนี่ยเรากดดึงพี่ดิ กดค้างไว้อะ
ดึงใช่ไหมพี่ โอ้ยคนมันเยอะ
เนี่ยเห็นปะ ต่อให้เรากดค้างไว้อะเดี๋ยวมันก็จะ เด้งออกจากกันอะแต่ถ้าสมมุติแบบพี่จับด้วยแล้วเราจับพี่ด้วยอะ
อ๋อ
ถ้าสมมติไม่มีใครปล่อยอะเนี่ยเราลองจับพี่ดิ
โอ้โหพี่
โอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบจับกันไปจับกันมาคือไม่มีใครปล่อย
อ๋อ
อ่า
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อะไรดูก่อน แตงโมส้ม
ส้ม
กล้วย
กล้วย กล้วยแตงโมแอปเปิ้ลกล้วยแตงโมแอปเปิ้ลกล้วยแตงโม
แอปเปิ้ล อันนี้ส้ม ที่พี่ยืน โอเค
เฮีย องุ่น
องุ่นแอปเปิ้ลกล้วย อะไรนะ
กล้วย
ส้ม
ส้มแอปเปิ้ลกล้วยส้มแอปเปิ้ล
เชอรี่แตงโมองุ่น
กล้วย
แอปเปิ้ลกล้วยส้มเชอรี่แตงโม
ส้มแอปเปิ้ลกล้วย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 ส้มแอปเปิ้ล กล้วยส้มแอปเปิ้ล เฮ้ยหลอกไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าเกือบหลอกคนได้สัตว์เอ้ยมันหลอกกันเองนี่หว่า เชี่ยทุกคนไม่ตั้งใจหลอกกันหมดเลยวะลุงเงี้ยโดดตอน0 วิ เชี่ยใจไม่ด้านพอพี่ตะกี้โดดตอน1 วิ เชี่ยโดดตอน0 วิอะไร
ไม่แล้ว ตะกี้พี่ยืนอยู่ตรงแอปเปิลแล้วแต่พี่ลืมวิ่งไปตามคนอื่นแล้วเจ๊ง
เออไม่มีใครตกเลยด่านเชี่ยนี่มันเอ้ยมีว่ะ
29 คน
เดี๋ยวจะได้โอ้โห
โอ้ เคยดู Fall Guys What the Fuck ไหมเคยดูฮะตลกดี
สวัสดีจ้าแพ้ ตามมหาชล โอปะ โอโตเคโอ โอ้โหแหลกแห้ลก
เฮ ยตุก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 
แหลกเฉย ว้าย เชี่ยเฮ้ยมีคนโกรธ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 
โดนไล่จับเหรอโดนไล่จับเหรอ
มีคนโกรธอะไรวะ ผมจับเขาแค่นิดเดียวเองอะ
แค้นฝังหุ่น
<laughs> จับต่อกัน3 คนไอ้เหี้ยตัวกระเด็นกันหมดเลย ว้าว
เออตกไป3 คนแล้ว
เฮ้ยเชี่ยโอ้บินตกไปได้อีก1 คน
ครับ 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 เออ
เฮสกอน ถึงยังวะพี่
อย่างมันเอ้ย
เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ววู้
17 คนสกอตเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกี่คนวะพี่
17 คนไง
เต็มสู
โอ้โห
งโอ้โห
โอ้โห มึงแข่งกันยังไงวะน่าเกลียดเกิน
เต็มข้อล่อเต็มแข้ง
คืออย่างนี้คืออยู่ข้างบนคือโคตรได้เปรียบอะ
พี่อย่าแล้ว เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย
ลงไปซะ
เชี่ย
ไอ้นกเปรต หุย
เฮ้ยเชี่ยหน้าดี พี่
ไม่เฮ้ยตะกี้อยู่บนสุดมาตรงนี้เฉย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยดึงตัวกูด้วย ว้าว
Get the fuck out of here boy โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
What? No
16 คน
no no I will not be the one to fall you piece of shit.
เฮ้ยได้สู้ๆได้
ผมทำได้พี่ผมทำได้ผมทำได้ผมทำได้
ค่อยๆโดดค่อยๆโดดค่อยๆโดด โดด
พี่
เอ้ย
ผมไปอีกแล้วผมไปอีกผมไปอีก
ต้องใจเย็นกว่านี้ใจเย็นกว่านี้ได้ พุ่งเออโดดล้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 อ
เย้ เย้ เย้
เอาดิวะ โอ้ยได้แล้วแชมป์แล้วว่ะ เฮ้ย โอ้ยคนใหม่ถึงก็โดดขึ้น
เย้ยมงสองมาแล้ว
เอาว่ะ เฮ้ยถ้ามีคนได้มงรัวๆแบบนี้ก็ สบายๆแล้วทีมเรา
สบายแล้วพี่เราไปได้แล้วตัวแบก
เออ
เย้ย โอ้ โอ้ shit my god เฮียเกมแรกก็มงลงเลยมันที่ดีมันที่ดี